สอดอ Style ขอเคลียร์หลังเจอโยงดราม่าพิมรี่พายเป็นแม่ค้าออนไลน์เบอร์ต้นๆของเมืองไทยไปแล้วล่ะค่ะสำหรับพิมรี่พายทั้งประเทศรู้จักเธอเป็นอย่างดี และยอดขายในแต่ละวันนั้นก็ถล่มทลายหนักมากๆ แต่ก็อยู่ๆก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเมื่อพูดกลางไลฟ์สดว่ามีแฮกเกอร์พยายามแฮกหลังบ้านและได้มีการพิมพ์ท้ายตัว D ขึ้นมาเป็นบอร์ดหมายความว่าเขาพยายามจะแกล้งปานแย่ พอพิมพ์ D มาก็จะเป็นตัว D หมดเลยทำให้ลูกค้าพิมพ์ D กันไปตามๆกัน เป็นอุปทานหมู่ทำให้ไม่สามารถ F ซื้อสินค้าได้เพราะว่าระบบหลังบ้านไม่สามารถดูดข้อมูลได้ เพราะว่าระบบจะจับทุกคอมเมนต์พอพิมพ์ D มากๆ คนที่จะพิมพ์ F ก็เลยไม่ได้กลายเป็นว่าเหยื่อของคีย์บอร์ดไป งานนี้หลายคนเองก็โยงไปถึงสอดอ Style จนถึงกระทั่งเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า อยู่บ้านเฉยๆเสียเงิน1ล้าน กินยานอนหลับตื่นมาเจอดราม่าคณะตลกอีกแล้ว #พิมรี่พายโดนแฮกหลังบ้าน #โยงสอดอแฮกเกอร์อยากทำบุญดวงใหญ่ตกจัด ต่อมาสอดอก็ได้ไลฟ์สดขายของและเคลียร์ประเด็นข้างต้นว่าพรพเขาไม่ได้พูดถึงสอดอเขาบอกว่าระบบมันแฮกขึ้นตัว D อีคนโยง D เท่ากับเส้นได้ D เท่ากับได้ด่ากูหมด แค่สติปัญญาในการเปิดคอมยังไม่มีจะเอาอะไรไปแฮกเขาเข้าใจไหมโยงนู่นโยงนี่โยงว่าทำตัวเหมือนเขาคือได้เป็นแบบนี้อาจจะคล้ายคลึงกันท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก บางก็บอกว่าทำบุญด่วนเลยพี่ได้ช่วงนี้ดราม่าเยอะเกินไปแล้ว เป็นห่วงสุขภาพจิตนะคะพี่ได้ปกติพี่ได้พูดจาไม่ค่อยเพราะอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้เลียนแบบใครเด้อ ไปอ่านคอมเมนต์มานาฟ้องให้หมด เขาโยงยังไงอะคะ เขายังไม่ได้พูดถึงคุณเลยนะงง มีแต่ชาวเน็ตที่โยงว่าถ้านี่ไม่ได้ทำก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ยิ่งไปด่าไปดิ้นก็เหมือนยิงแก้ตัว